ท่าน จะเดินทาง ไปประกอบภารกิจต่อนะท่านจะ เดินทางกลับนะครับคณะสงฆ์พระสงฆ์เรานะครับช่วย โยมประจำที่นะโยมนะ พร้อมหรือยัง คุณโยม
เดี๋ยว ไปให้ กันเลย
เจริญพรคุณโยมพลอยชมพู รอดรัตนทูล ได้เข้าประจำ ลูกนิมิตลูกเอก
หากล่องกัน
โยมให้เข้าประจำที่นะโยมนะ ให้เข้าประจำที่ให้เรียบร้อย
หนึ่งสองสาม
โยมดูชื่อของโยมให้ ท่านใดที่ยังไม่เห็นชื่อมีไหม
18
18
ช่วงเช้าช่วงเย็น
จะไป
พระเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
อย่าถามผมผมไม่รู้ ผมยังไม่เห็นเลย
ของเรานะครับช่วยดูด้วยนะครับ
มาแล้วเจ้าท่าน ของท่านอยู่ไหนลิมิตของหลวงพ่ออยู่ไหนล่ะไปเอาไป
ผมยังไม่รู้เลยผม
ไม่ได้คิดเท่าไหร่นะ
ถ้าโยมยังไม่พร้อม ถ้าโยมยังไม่พร้อมอาตมาจะยังไม่ประกอบพิธีนะโยมนะจนกว่าโยมจะพร้อมแล้วก็อยู่ในความสงบ อาตมาถึงจะเริ่มประกอบพิธี นะคุณโยมนะ
ของหลวงพ่อลูกไหน
มาทำจาน
ครับผมครับ
พระสงฆ์นิมนต์ขึ้นอุโบสถ
นิมนต์พระสงฆ์ของเรานะครับทุกรูปนะครับได้เข้าโรงอุโบสถนะครับ
ไปหาดิไม่รู้ แล้วเอามีดมาด้วยเด้อเก็บมีดมาด้วย
ถ้ารูปไหนไม่เข้าโรงอุโบสถนิมนต์ออกจากโรงอุโบสถครับ นิมนต์นะครับเหลือไว้เฉพาะพระเจ้าหน้าที่ประจำหลุมลูกนิมิตนะครับที่เหลือนิมนต์ขึ้นโรงอุโบสถ
ปุ๋ยของหลวงพ่ออยู่ไหน
ถ้ารูปไหนไม่ขึ้นนิมนต์ออกจากเขตสีมานะครับ
ต้องถาม
นิมนต์นะครับ เน้น ให้ประจำหนึ่งองค์ เอามายืนรวมกันไป ลูกละหนึ่งองค์ นิมนต์หลวงพี่ครับนิมนต์ขึ้นโรงอุโบสถครับ อันนิมนต์นะครับข้างหลังเสร็จหรือยังครับเรียบร้อยหรือยัง
โอ้ย
ข้างหลังเรียบร้อยยังครับ โยม
นิมนต์พระทุกรูปนะครับที่อยู่ในบริเวณ วัดหันเตย เข้าไปในโรงโบสถ์ครับ
เจ้าภาพยืนเลยจ้ะเจ้าภาพยืนประจำชุดประจำมีดเลยเจ้าภาพโยมหยิบมีดขึ้น หยิบมีดขึ้น โยม จับมีดขึ้นโยมจับมีดขึ้น อย่าเพิ่งตัดนะโยมนะ อย่าเพิ่งตัดนะ เจ้าภาพนิมิตลูกนี้เขาได้ตัดไหมเนี่ย เขาได้ตัดไหม โยมยืนขึ้นโยม
ชื่อใครบ้างมีชื่อใครบ้างเข้าไปเลยจับมีดเลย
ยืนขึ้น เจ้าภาพจะมีชื่อ นะครับเจ้าภาพจะมีชื่อประจำหลุมลูกนิมิตอยู่นะครับ โยมหยิบมีดขึ้นโยม จับมีดแล้วโยม
จับเลย มีดไป ไปเนี่ย
ข้างหลังนะ
เตรียมไว้เตรียมไว้
แล้วลุงนี้เขาว่าไงเขาจะตัดไหมเนี่ย
เจ้าภาพบางที
ฮะ
พร้อมหรือยัง ดูข้างล่างให้เรียบร้อย
ครับยังเหลือเจ้าภาพอีกชุดหนึ่งยังไม่มาเลยครับแป๊บนึงครับของพ่อครับ
ความหมายเจ้าภาพมันบ่ได้มาเทีย ตัดให้เพิ่นก็ได้ ผมบ่นี่
อันนี้ว่าไงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เจ้าภาพเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าภาพครับ
อ๋อ
<laughs> บางคนก็ไม่ใช่
เจ้าภาพลูกที่8มีกี่ท่าน
บางคนก็ไม่มาอาจารย์ เพิ่นบ่มาครับ
ชื่อ เขาไม่มาใช่ไหม
เข้าใจบ่ บางเที แม่น บ่ฮู้กัน
ไหนนะ
ไหนอันนี้ไม่มีชื่อเนี่ย
เอาอย่างเนี้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขออนุญาต
อันนี้ไม่มีชื่อ ใครว่าใครบอก
คุณโยมสุรชัยจันรัตน์ ไหนอ่ะ คุณโยมเนาะมันเป็นไร อ่ะ
ฮะ
วันนี้นะครับก็คงจะได้เวลานะครับในการประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตในโอกาสนี้ก็ผม
ไม่รู้ มันไม่มีชื่อหลายอันอยู่
ขออนุญาตกราบนิมนต์ พระเดชพระคุณพระราชวชิรศรีมาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาผ
เอาโลดกลับโลูด
้ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสงฆ์นะครับได้ประกอบพิธีขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
เดียนโต โพธิยา โมเลสักยานังนันติ โนเอ
ตีเลย
วังตวังวิเตโยโห
เอามาตีแน่ผู้ใด
อย่าเพิ่ง
หิ
ตี
ตี
ยันสุชยมังคะเร
ว่าท่านตีเลย
ปราจิตปัลลังเกสีเส
โยมตัดได้โยมตัดเลย
เร อภิเส
ตัดได้เลย
เสียง
สัพพพุทธานังอา
จับที่ตีของตัวพระหัง
โต ตติสุ
ตัดให้ขาดเลยโยมตัดให้ขาดเลย
พลังสุปะภะตังสุโหติ สุขโนสุโม
ตัดให้ขาดเลยนะ
สุเอตังพระมจาริ
เด้
สุปะ กาย
ฮะ
กัมมัง
หลุมไหน
กัมมัง
ลูกนิมิตตกถึงพื้นแล้วให้พระเจ้าหน้าที่นำหวายเข้าโรงอุโบสถ
กัมมังปณิทิ
แล้วทำไมไม่ตัดล่ะท่านบอกตัด
นาปนากินานิกตวาน
เออตัดลงไปเลย
เท ปะทะ
บ่ตัดดิพระเจ้าบอกตัดบ่ตัดดิ
ลูกไหนที่ตัด ลูกนิมิตหล่นถึงพื้นแล้วนะให้เจ้าภาพเจ้าหน้าที่นำหวาย เข้าสู่โรงอุโบสถแล้วก็โยมทุกท่านให้ออกจากนอกเขตสีมา โยมทุกท่านให้ออกนอกเขตสีมาในช่วงเวลานี้นะโยมนะ โยมตัดให้ขาดเลยโยม ตัดให้ขาดเลย นะไม่อนุญาตให้เอาลูกนิมิตกลับนะโยมนะ
เดี๋ยวด้วย
ยื่นเอาไว้เลยกับโยม เอาหวายลูกนี้โยมเอากลับได้เลยนะโยมนะ เจ้าภาพหวายลูกนี้เอากลับได้เลยสำหรับ
บ่ตัดเว้ย
ลูกนิมิตลูกบริวารทั้งแปดให้พระเจ้าหน้าที่นำหวายเข้าโรงอุโบสถในช่วงเวลานี้ จากนั้นโยมทุกท่าน ให้ออกนอกเขตอุโบสถ นะเพราะว่าพระสงฆ์จะทำพิธีสวดพระนิมิต ไม่อนุญาตให้โยมอยู่ในพื้นที่อุโบสถ พระเจ้าที่ของเราดูด้วยนะครับ
แต่ว่าผมก็ว่าเอาผมบอกว่านะ